อ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างฮะเอานนทบุรีปรากฏฮะเหตุการณ์นี้ฮะ วินรถจักรยานยนต์กับแท็กซี่ปะทะคารมกันเดือดเลยปะทะคารมกันเรื่องอะไร ไปดูคลิปก่อนดีกว่า
ไอ้ลูกหมามึงไง
มึงเป็นอะไร
มึงกลับมาทำไม
อ้าวของกู
กลับมาเห็นไหมป้ายมันก็มีน่ะ
อ้าวแล้วถือมีดมาทำไม ฮะ
จะมาดูหน้ามึงไงหน้า
ฮะ ถือมีดมาทำไม
ลงเมื่อไหร่แล้วกูแจ้งความอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปสอนอเลย
นี่เป็นเหตุการณ์นะครับที่คนขี่วินรถจักรยานยนต์ถือมีดมาข่มขู่ครับแล้วก็ยืนโต้เถียงกับคนขับแท็กซี่อยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินกลับไปที่รถแล้วขี่ออกไปครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับในเช้ามืดเลยครับบริเวณทางลอดใต้สะพานคลองถนนอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีทีมข่าวโมโนของเราก็เลยไปสอบถามนายสมสกุลครับคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยไปรับผู้โดยสารขี่รถมาตามทางปกติพอถึงจุดลอดใต้สะพานก็ต้องชิดซ้ายเพื่อเข้าช่องทางของรถจักรยานยนต์ปรากฏรถแท็กซี่คันนี้หักพวงมาลัยเบี่ยงข้ามเลนเข้ามาแล้วกลับรถแบบกระชั้นชิดเลยครับเขาเลยต้องเบรกกระทันหันจนผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมาเนี่ยต้องกระโดดลงจากรถส่วนตัวเองเนี่ยรถเกือบตกลงไปในน้ำก่อนจะมีปากเสียงครับหลังจากนั้นก็มีการหยิบเหล็กงัดยางรถยนต์เนี่ยออกมาป้องกันตัวครับ
เขาเบี่ยงขวาออกมาทันทีเลย ทั้งที่รถผมก็อยู่ตรงเนี้ย ผมก็ต้องเบรกผู้โดยสารต้องโดดลงรถน่ะไม่งั้นรถลงน้ำตรงนี้มันไม่ใช่ทางกับรถป้ายเขาก็มีบอกผมก็หยิบเหล็กไปอันหนึ่ง เหล็กมันเป็นเหล็กแบบ สำหรับขึ้นแม่แรงอะเหล็กเล็กๆผมอายุ60กว่าจะ70แล้ว ก็เอาไว้ป้องกันตัว
นี่คุณพี่วินจักรยานยนต์บอกผม60จะ70แล้วมีเหล็กไว้ก็ต้องเอาไปป้องกันตัว
โอ
ประเด็นหลัก้ก็คือขับรถแล้วมันเบียดกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ้าวหลังเกิดเหตุตำรวจทำไงรู้ไหมคุณผู้ชมเอาทั้งวินรถจักรยานยนต์เอาทั้งพี่คนขับแท็กซี่ไปเคลียร์กันเลยที่สภ.บางบัวทองแล้วก็เปรียบเทียบกับนายสมสกุลนะครับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง 1,000 บาทข้อหาก็คือก่อความเดือดร้อนรำคาญใจดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้วก็ยึดเหล็กงัดยางในรถไว้เป็นของกลางนะฮะที่พี่บอกจะไว้ป้องกันตัวตำรวจเขาไม่ให้แล้วนะฮะยึดไปแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะยังไงก็ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะอะไรยอมได้ก็ยอมบ้างเถอะนะมันจะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ